สวัสดียามเช้านะครับ Good Morning นะครับ ก็ กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยในหลายประเด็นนะ ซึ่งแหมเหมือน <laughs> ส่งผมเหมือนเทรนเนอร์ฟิตเนสเหมือนกันนะ แล้วก็ประเทศเขาเนี่ยดูวุ่นวายแท้ข้างนอกก็เสียงดังที่ไหนก็ไม่มีคน แล้วก็อาหารเช้าก็เฉยๆ แล้วก็เนี่ย ไม่มีที่จะนั่งคุยก็ต้องมาหาฟิตเนสนี่แหละ ดูคนไม่ออกกำลังกายมากสุด ก็แวะเข้ามานั่งคุยในฟิตเนสแล้วกัน วันนี้มีเรื่องชวนคุย 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยนั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks เนี่ยข่าวล่าสุดที่ลงไปก็คือ 6 เกมหลังพวกเขาแพ้ไป 5 ชนะ 1 เกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยเขาแพ้ให้กับลอสแอนเจลิสเลเกอร์แพ้ให้กับพิริแคนแพ้ให้กับวิซาร์ดแพ้ให้กับกิสลี่แพ้ให้กับโตโรโตแรปเตอร์และก็ชนะแค่แอตแลนตาฮอคซึ่ง เช้านี้โค้ชด็อกริเวอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะบอกว่าเขา ไม่โอเคกับทีมเท่าไหร่ เขาบอกว่า 3 นัดหลังที่แพ้เนี่ยมันเป็นทีมที่แบบมันเป็นทีมที่แย่คุณแพ้ไปได้ไง คุณแพ้วิสาที่แท้งทีม แพ้เมมฟิสที่แท้งทีม แล้วก็แพ้แรปเตอร์ที่ไม่เอาอะไรแล้ว แพ้หมดเลย ถ้าลงไปดู detail รายละเอียดกันนิดนึงก็ตอนนี้ พวกทีม Milwaukee Bucks เนี่ยปัญหาของพวกเขาคือเขามีอาการบาดเจ็บรบกวน เขามีบางเกมเนี่ยเสียยานิสไปเนื่องจากเจ็บ hamstring มีจังหวะที่เสียดาเมียนลิลาดไป แล้วก็ บางเกมเนี่ยไม่มี point guard เลยด้วยซ้ำแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งใน 6 เกมนี้ก็มีเสียแพทเบฟไป แพทเบฟก็สำคัญเช่นกันตอนนี้ Milwaukee Bucks เนี่ย เขาจะมีลิลาดเป็นตัวหลัก แล้วแพทเบฟเนี่ยจะมาเป็นการ์ด run ชุด 2 ซึ่งพอไม่มีแพทเบฟเนี่ยการเดินเกมการแบบเป็น point guard ลากขึ้นมา control เกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสูญเสียไปด้วย เขามองว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนหลายคนมากคิดมิดเดิลตันก็ขึ้นขึ้นลงลงอาจจะต้องแบบพยายามรักษาเขาไว้เก็บ match fitness เขาไว้ มันเลยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และก็อีกหนึ่งจุดนะครับ นอกจาก 6 เกมหลังเนี่ยแพ้แบบรับไม่ได้เนี่ย มีจุดหนึ่งที่แฟน Milwaukee Bucks มีปัญหาตลอดทั้งฤดูกาลเลยนั่นคือการไปเยือน road trip ของพวกเขา เกมเยือนพวกเขาเนี่ยชนะ 18 แพ้ 20 ซึ่งโค้ชด็อกริเวอร์ได้บอกว่าเขาเคยมานั่งมองอย่างละเอียดแล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราไม่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นเหมือนที่เราเล่นในบ้านไว้ได้ ทำไมไปเยือนทีไรคุณภาพการเล่นเรามัน drop ลงทุกที ผู้เล่นรุ่นใหญ่ในทีมหลายคนก็คิดเช่นกัน ซึ่งด็อกริเวอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามจะหาสาเหตุเรื่องนี้อยู่ เขาเจอบางอย่างแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถบอกกับสื่อได้ แล้วก็ เขาเชื่อว่าถ้าเขายังทำงานจุดนี้อยู่เนี่ย เขาจะพยายามจะปรับปรุงเรื่องนี้แหละ จะทำให้ Milwaukee Bucks แข็งแกร่งในเกมเยือนกลับไปยืนอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นนะ ก็ ตอนนี้มัน2จิต2ใจนะ 6 นัดหลังแพ้ไป 5 จะอ้างความฟิตอ้างอาการบาดเจ็บมันก็อ้างได้นะ แต่ว่าณตอนนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพวกเขายังดีพอจะลุ้นแชมป์หรือเปล่า อันนี้ต้องถามคอมเมนต์พวกคุณแหละว่าคุณมองว่าบัคปีนี้มันจะไปถึงจุดไหนก็คอมเมนต์บอกกันนะครับข่าวต่อมานะครับนั่นคือทีม Boston Celtics ทีม Boston Celtics เนี่ยยังยืนอันดับที่ 1 ของ NBA นะ พวกเขาชนะ 6116 จำง่ายดีเหมือนหวยเลยนะ ชนะ 61 นัด แพ้เพียง 16 นัด ก็ถือว่ามาตรฐานการเล่นเนี่ยสูงมากๆ ครั้งสุดท้ายของสโมสรที่ชนะระดับ 60 นัดเนี่ยต้องย้อนไปปีพวกเลอเลนพอเพียสลอนโดแถวปี 2008-2009 ที่ชนะแต่ระดับ 60 เกมต้องย้อนไปสมัยยุคนู้นเลย ซึ่งเคล็ดลับของเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากหลายจุด อย่างแรกเลยคือโค้ชโจมาซูร่านะ เขาบอกว่าโจมาซูร่าเนี่ยพยายามร้องขอให้นักกีฬาทำงานหนัก โค้ชโจเนี่ยได้เตรียมทีมตั้งแต่ปิดฤดูกาลปุ๊บแพ้ปุ๊บเตรียมทีมเลย เจเลนบราวน์ได้บอกว่าเขาค่อยๆเตรียมทีละขั้นทีละตอนอย่างเป็นลำดับ เราทำงานหนักกันตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็โค้ชโจมาซูล่าเนี่ยปิดจุดอ่อนทีละจุดทีละจุด มันเลยเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ อัลฮาฟอร์ดก็ได้บอกว่าโค้ชโจมาซูล่าเนี่ยมักจะท้าทายมักจะ challenge ผู้เล่นว่าเฮ้ยเกมนี้ต้องเก็บให้ได้นะ ทุกเกมสำคัญเสมอ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบเพย์ออฟตั้งแต่วันที่ 25 มีนา แต่ว่าโค้ชโจมาซูล่าเนี่ยยังพยายามกระตุ้นลูกทีมเฮ้ยยังไม่จบฤดูกาลนะ ตอนนี้นำห่างด้วยนะ แต่ก็ยังกระตุ้นลูกทีม ให้ทำผลงานให้ดีที่สุด ให้ทำผลงานแบบให้มันสุดไปเลยอะ่ะ แล้วก็ สื่อเขาบอกว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ Boston Celtics เปลี่ยนไปเนี่ยนั่นคือการมาของปอซิงกิสเขาบอกว่าปีนี้ ปัจจัย X ที่จะทำให้ Boston Celtics ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์เนี่ยอยู่ที่ปอซิงกิส ผมก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าปอซิงกิสเนี่ย ช่วงเวลาที่ผ่านมานะเขาเคยอยู่นิวยอร์กแล้วโหดนะแต่ว่าพอไปอยู่ดัลลัสแล้วก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ลุ่มๆดอนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาที่บอสตันเนี่ยดีขึ้น ซึ่ง เขาได้บอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยปอซิงกิสได้มีการซ้อมพิเศษกับ Boston Celtics ได้มีการฝึกซ้อมการยิง 3 คะแนน เพื่อเป็นอาวุธไว้ถ่างโซนเล่นวงเล่นแบบ ทุกคนในบอสตันน่ะจะยิงนอกได้หมดเลย ไม่ว่าเททัมเจเลนบาวปอซิงกิสเดริกไวท์แล้วก็จูฮอลิเดย์ทุกคนยิงได้หมดถ่างโซนได้หมด ปีนี้ปอซิงกิสเนี่ยเขายิง 3 คะแนนอยู่ที่ 37% จากการยิง 5 ครั้งต่อเกม เขามี 20.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 2 แอสซิสต์และก็ 7.1 rebound ซึ่งเล่น 55 เกม อาการบาดเจ็บไม่มีอะไรรบกวน เขามองว่าปอซิงกิสเนี่ยจะเป็นปัจจัย X ของ Boston Celtics เพราะที่ผ่านมาเนี่ย Boston Celtics เนี่ยมักจะใช้อัลฮาฟอร์ดเป็นเซนเตอร์อัลฮาฟอร์ดเป็นเซนเตอร์เนี่ยอัลฮาฟอร์ดก็เวลาเกมบุกเนี่ยเขามักจะไปหลบที่ตรงมุมนะรอยิง 3 คะแนนเป็นหลัก เปิดพื้นที่ตรงกลางให้เจเลนบราวน์เจสันเททัมโจมตีเข้าไป เขาบอกว่าการมาของปอซิงกิสเนี่ยมันเพิ่มมิติเกมรุกให้ Boston Celtics พอปอซิงกิสอยู่ในสนามเนี่ยเมื่อเขาเจอคนป้องกันที่ mismatch เจอตัวเล็กกว่า เขาล่าทันที เขา post play ใส่ เขาเจาะแต้มวงใน เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ Boston Celtics หายไป ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยโอเค เปิดพื้นที่กว้าง เจสันเททัมเจเลนบราวน์ข้ามได้แต้มมันก็ดีไป แต่พอข้ามไม่ได้แต้มเนี่ยมันก็ตื้อมันก็หมดมุก วงนอกยิงไม่มาก็เสร็จ ซึ่งตรงนี้เขามองว่าพอมีปอซิงกิสมาโพสต์วงในเก็บแต้มง่ายๆ post play ข้างในเนี่ย มันเป็นมิติการเล่นที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งมิติ และก็การเกะกะที่ห่วงอายุที่น้อยกว่าความสดกว่า เขามองว่าปอซิงกิสเนี่ยจะเป็นปัจจัย X ที่ทำให้ Boston Celtics ลุ้นแชมป์ในปีนี้ เห็นด้วยหรือไม่ คอมเมนต์มาจ้ะ ข่าวสุดท้ายแล้วกันกูรูใน NBA เนี่ยเขาออกมาวิเคราะห์นะว่า NBA เนี่ยต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ลีกดูดีขึ้น เขาบอกว่าการทำ Play-in ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ทีมมีลุ้นเพิ่มขึ้นเป็นฝั่งละ 10 ทีมเนอะก็มีลุ้นขึ้น 20 ทีม สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวกเศษล่างที่เป็นทีมแท้งเนี่ย บทจะปล่อยจอยก็ปล่อยจอยเลย ตอนนี้มันมี 8 ทีมด้วยกันตั้งแต่หลังออลสตาร์มาเนี่ยเล่นแบบไม่เอาอะไรเลย พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์โดนไมอามี่ฮีทยำ 60 แต้ม 8 ทีมนี้เนี่ยเรียกว่าเล่นไปปล่อยจอยไปยูทาห์แจ๊สชนะ 3 แพ้ 17 โตรอนโตแรปเตอร์ชนะ 4 แพ้ 17 พอร์ตแลนด์ชาร์ลอตดีทรอยต์ชนะ 5 แพ้ 17 วอชิงตันวิซาร์ดชนะ 6 แพ้ 17 เมมฟิสชนะ 6 แพ้ 14 สเปอร์ชนะ 7 แพ้ 14 จะเห็นได้ว่าเหล่าทีมที่มันอยู่ค่อนล่างเนี่ยมันเล่นแบบไม่เอาอะไรแล้ว มันปล่อยจอยเลยทันที เขามองว่า มันจะโอเคเหล่าทีมพวกนี้มันเหมือนปล่อยจอยไปเลยเพื่อเอา draft ดีๆ เอาอะไรดีๆ แต่ว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยมันจะทำให้คุณภาพเกมทีมที่เจอโซนล่างในช่วงเวลาหลังออลสตาร์มาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าดู ตรงนี้เขามองว่า NBA เนี่ยควรจะปรับปรุงบางอย่างให้มันดีขึ้นนะ อันนี้ก็คิดเห็นอย่างไรก็แต่พอสังเกตแล้วเนี่ยยูทาห์แจ๊สเนี่ยตอนแรกยังลุ้นพื้นที่ Play in Play off อยู่เลย แต่พอเขาปล่อยจอยเขาปล่อยจอยยาวเลย แล้วไม่ลุ้นอะไรอีกเลย อันนี้ก็มองว่า มันก็มีผลเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้ลีกมันดูไม่สนุกนะ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์เพิ่มมาได้เลย อันนี้ก็คือข่าวภาพรวมของวันนี้ 3-4 ข่าวก็มาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ